นะ อันนี้กากหมูนะ ผมว่าสูตรนี้เจ้านี้ยังถือว่าโอเคนะครับยังเจ้านี้ยังโอเค
หมดแล้วไงเครื่องมันหมดแล้ว จะเก็บร้านแล้วก็เลย
นะครับ
จะเก็บร้านแล้วก็เลยเนี่ย
พอใช่ไหมนะที่จะไป
พอ
เมื่อก่อนผมมากินนะช้ามา10 บาทเองนะ ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน นี่ผัดไทยหน้าตาอย่างนี้นะไม่ใช่นะครับหยอกหยอก อันนี้เป็นแบบ ผักแก้มเขานะครับ นี่ผัดไทยอยู่นี่ครับ ก็เรียกกันติดปากว่าผัดไทยหน้าโรงเรียนเบญนะครับสมัยก่อนมากินก็10 บาทถ้าผมจำไม่ผิด10 บาท15 บาทเนี่ยแหละ นะครับก็อร่อยดีนะครับถือว่าเป็นผัดไทย เจ้าเก่าๆนะครับของราชบุรีนะครับ ถือว่าถามว่าอร่อยไหม ผมว่ารสชาติใช้ได้นะ รสชาติใช้ได้บางทีใครหา ผัดไทยรสชาติดั้งเดิมเนี่ย ผมว่าที่นี่ตอบโจทย์นะครับคือ ไม่ได้แบบว่าผัดไทยฟิวชั่นนะเราคุยกันแบบผัดไทยดั้งเดิมก็จะไม่มีอะไรเยอะหมายถึงว่าเครื่องปรุงเขาก็มีแบบทั่วไปอ่ะ มีเส้นนะมีไข่ มีเต้าหู้นะครับแล้วก็ มีกุ้งนะครับก็จะเป็นแบบสูตรแบบ ผมว่าน่าจะเป็นโบราณผมเคยมากินตั้งแต่ร้านเก่าก็แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ลองพาเพื่อนๆมากินนะครับก็มีใครมีผ่านไปผ่านมานะครับทาง หน้าโรงเรียนเบญก็ตั้งแต่เขาขายตอนเย็นนะ เย็นประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ ก็ยาวมาถึง นี่กี่โมงอะ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่านี่เลิกแล้ว นะครับผัดกระทะสุดท้ายแล้ว เข้ามาผัดกระทะสุดท้ายแล้วนะครับ 2 ทุ่มกว่านะครับ เดี๋ยวจะลองกินดูนะครับ <laughs> ว่าเรามากินเลยดีกว่านะครับพูดเยอะนะครับมันก็หิวเปล่าๆนะครับ อันดับแรกใส่มะนาวหน่อย นะครับ เป็นวิธี ของผมนี่ต้องใส่นี่ด้วย นี่ นะผมชอบใส่นี่หน่อย นะครับเครื่องปรุงก็ ไม่ค่อยเน้น นะเครื่องปรุงไม่เน้น แต่ว่าไม่เน้นนี่ไม่ได้นะน้ำตาลหน่อย ผัดไทยนี่ต้องน้ำตาลนิดนึง พริกหน่อย อร่อยแล้วนะครับแค่นี้ ดู
น้ำมันอ่า
คลุกเคล้ากันให้ เข้ากันนะ
ต้องตักเลยครับ
นี่ไม่ได้กินนานแล้วนะ ผมไม่ได้มาร้านนี้ประมาณ น่าจะประมาณ <laughs> เกือบปีเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผ่านขับผ่านแล้วไปกลับรถกลับมานะครับเพราะว่าบางทีเราเคยกิน นะแต่ว่าด้วยที่ว่าไม่ค่อยได้ผ่านมาพอลูกจบโรงเรียนเบนปุ๊บ ก็เลย ไม่ได้ผ่านมามันก็เลยว่ามองไม่ได้พูดง่ายๆพอไม่เห็นเราก็ไม่อยากพอเห็นแล้วก็อยากนะครับกิน นะมาเดี๋ยวลองชิมให้ดูก่อน คำแรกเลย เหมือนเดิม นะ มีเปรี้ยวนิดๆเค็มตามไปหน่อย นะ มีรสชาติของน้ำมะขามอยู่เหมือนกัน ถือว่าอร่อย นะ จัดไปคำใหญ่ๆ อร่อย นะ เนี่ย อันนี้หน่อยนี่ไข่ แก้วรสชาติหน่อย ถือว่า รสชาติไม่เปลี่ยนอร่อย ตามด้วยเลย อย่าลืมนะ ถ้าเผื่อใครมีผ่านมาข้างหน้าโรงเรียนเบน นะ อยู่ตรงข้ามกันเลย นะอยู่ตรงข้ามกัน <coughs> ไม่แพง จานนี้ไม่แพง กากหมูอร่อยด้วยนะ เป็นผัดไทยโบราณนะผัดไทยโบราณ
ฝาหายไปไหนหมดเนี่ยทำเจอ
ร้านลับนะ เหมือนเดิม ถ้าไม่ใช่คนราชบุรีบางที ไม่รู้จักเพราะขายเย็น นะ สมมติเพื่อนๆที่กรุงเทพหรือว่า จังหวัดใกล้เคียงนะ มีผ่านมา อาจจะมาทำธุระมาเที่ยวอะไรไม่รู้คิดอะไรไม่ออก อยากกินผัดไทย ผมแนะนำเจ้านี้นะ แนะนำเจ้านี้ถือว่า ก็อร่อยเบอร์ต้นๆแล้วกันเบอร์ต้นๆของราชบุรีอ่ะ ผมว่าไม่ผิดหวังหรอกถ้าใครมากินนะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่า นะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปกินอะไรกัน เดี๋ยวผมพาไปอีกที ที่กินเยอะราชบุรีเนี่ยจริงๆที่กินเยอะไม่ได้ว่าไม่มีนะที่กินเยอะแต่ผม ยังไม่ค่อยได้ถ่ายลงไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากไปเน้นแต่เรื่องปากตอนนี้ก็มาเน้นเรื่องกินนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปกินร้านอะไรผมชอบกินอาหารจานเดียวแบบนี้นะ ถ้าเป็นพวกอาหารฟิวชั่นเยอะๆที่มันเป็นแบบร้านอาหารเนี่ย ผมยัง ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเน้น ผมประเภทบ้านๆสตรีทฟู้ดกินแบบ อาหารจานเดียวเป็นหลักนะครับก็จะถ่ายมาฝากนะ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้นั่งคุยฮะโนไปจ้าเดี๋ยวกินต่อจ้า